ชะลอ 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 เดี๋ยวขอไปคุยกับชาวบ้านก่อน เดี๋ยวขอไปคุยกับชาวบ้านก่อน ขอถ่ายหน่อยครับ ม่วนบ่น้อดกกา ม่วนบ่ครับ ป๊าด คือหลายคนนะครับนี่ รับจ้างบ่น้อหรือจั่งใด
ยิ้ม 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 เข้ากล้องจักหน่อยเด้อ เข้ากล้องจักหน่อยยิ้ม
อุ้ย คันแท้ตัวนี้ โอ้โห
ดู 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 ยิ้มให้เพิ่นจักหน่อยเด้อ มายกขึ้นจักหน่อยก่อนเด้อ ยกขึ้นจักหน่อยก่อนเอา
คือมีสีเสื้อคล้ายๆ กันเนาะ เอา โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเบิ่งมัดเขาก่อน เป็นไง เป็นแต่เมื่อยแฮงแท้นั่ง เมื่อยแฮง บ้านไหนเนาะครับนี่
อยู่ภูเขามาซั่นน่ะ
อันไหนครับ
จุ่มนี่ที่บ้านหนองไฟสะเกดเขีย
บ้านไหนเกาะ
บ้านอยู่นี่บ้านสะเกดเขีย
จังหวัดขอนแก่นบ่
แม่น จังหวัดขอนแก่น
อันนี้ลกกาจั่งไหนครับ
ลกกาดำนาเนี่ยเพิ่นอันนี้ไว้
อ๋อ อันนี้จ้างหรือว่าซอยกันเนาะ
จ้าง
มื้อจักบาทครับตอนนี้
100 ติวะ
เท่าไหร่เกาะ
300
300
จ้ะ
อ๋อ ทั้งลกทั้งดำเลยบ่
แม่น ลกมื้อหนึ่ง ดำมื้อหนึ่ง
ลกมื้อหนึ่งดำมื้อหนึ่งแต่มื้ออื่นดำ
จ้ะ แม่น ตาอยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้านใด
มาเที่ยวครับ โอ้ จากสกลมาเที่ยว
โอ้ มาไกลอยู่แต่เนาะ
อือฮึ คือไอ้
เที่ยวไล่อยู่ ท่องเที่ยวไล่อยู่ทางนี้
ครับ อยู่นี่เขาเจ้าบ่หว่านเอาบ่ครับ
หว่านก็มี
หว่านก็มี
แม่น ดำเด้ หว่านเด้
อ่าฮะ
แม่น
ก็ใส่ใจใส่ยาฆ่าหญ้าบ่เนาะ
ใส่
ใส่กันบ่
แม่น ใส่คือกัน
บ่ย้านอันตรายบ่หรือจั่งใด
ก็ย้านเด้อยู่ บางคนเขาก็อันนี้อยู่นี่ ฉีดไปนี่
อ๋อ อ๋อ นี่บ่ อ๋อ เหลืองๆ นี่บ่
แม่น เหลืองๆ นี่
มันบ่เข้าแผลขาหยังบ่ บ่เข้าบ่
เป็นอยู่
เป็นอยู่บ่
บางคนก็แผลเป็นอยู่
เป็นอยู่
แต่ว่าหากบ่ใครอันนี้ดอกอยู่นี่ บ่ใครอันนั้น
ยาบ่แฮงบ่หรือจั่งใด
แฮงคือกัน หากบ่ใครฉีด บ่ใครมีเป็นบางคน
นี่แม่น ไอ้ลัง ไอ้เห็นบ่เหลืองๆ นี่ นี่เหลืองๆ นี่
แม่นตัวนั้นแหละ
นี่แม่นบ่ยาฆ่าหญ้าเด้ แม่นบ่
แม่นเพิ่นฉีดแต่เหลืองๆ นี่เพิ่นฆ่ายา
แต่เฮาบ่ย้านบ่หรือจั่งใด
ก็ย้านเด้อยู่
ย้านอยู่
แม่น
แต่ก็จำเป็น
แม่น จำเป็นเด้
จำเป็น
แม่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฉีดน้ำหนามดอก เพิ่นฉีดตอน
ฉีดแต่แค่คันไถนา
แม่น แต่เฮาเดินไปเดินมา เฮาก็เบิ่ง ต้องเบิ่งเอา
ครับ เฮาก็ระวังเอา
แม่น
เฮาบ่เจ้าของนาเนาะ เฮาเป็นคนรับจ้าง
แม่น คนรับจ้างเพิ่น
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เงินก็ต้องการล่ะเนาะ อ้าว โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลายคนม่วนอยู่ดอกเนาะ
ม่วน
เนี่ยเติมพลังน้ำ
กินน้ำเด้อ
เอาคือมีแต่ผู้หญิงครับนี่ ผู้ชายบ่มีบ่ ผู้ชายบ่ค่อยมี
บ่มี ไปวัดก็มีแต่ผู้หญิง
ปกติมีแต่ผู้หญิง <laughs> ผู้ชายก็มีหน่อย ผู้หญิงหลาย เอา โอเค ขอบคุณครับ เดินทางต่อ จะไปเที่ยวเนี่ยครับ ภูผาม่านครับ ครับ
ถ้ำค้างคาว
ครับ
6 โมงกว่า
แม่นครับ ถ้ำค้างคาว ภูผาม่าน อ่ะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศชาวนากับเพิ่นก็มาดกกล้า แล้วก็ดำครับพี่น้อง เพิ่นก็มารับจ้างนะครับ ค่าแรงก็มื้อละ 300 บาทนะครับพี่น้อง นี่ฮะ ดำแล้ว วิวสวยงามครับนี่ วิวสวยงามนะฮะ วิวสวยงาม อยู่ที่ภูผาม่านนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อสักครู่ก็ถามเกี่ยวกับเรื่องยาฆ่าหญ้า เพิ่นก็ใช้นะครับ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ เพิ่นก็มารับจ้างเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ต้องระวังเอานะฮะ อ่ะ เดินทางต่อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ นี่แหละเจ้าของที่ เจ้าของที่นา นี่เจ้าของนา นี่เจ้าของนา เจ้าของที่ เป็นของนายทุนทั้งนั้นล่ะตอนนี้ เป็นไปบ่ได้ดอก ชาวนาสิมาอยู่จั่งซี้ได้ อยู่ได้อยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้เพิ่นขาย เห็นว่าป้ายขายอยู่นี่ นี่ บ้านหลังเขา นาหลังเขา แต่ที่ไม่ใช่ของชาวบ้านนะ เป็นของนายทุนนั่นแหละ ต่อไปก็สิตกเป็นของประเทศจีนแล้วจักหน่อยนี่ อ๋อ นี่เลยไป นี่จากที่นาก็กลายเป็นที่แหล่งท่องเที่ยว บ่กี่ปี นี่ถมที่หมดแล้ว มีลำคลองอีกต่างหาก นี่ ลำคลองลำธาร เนี่ยทางเข้า นี่ทางเข้า